ถ้าแทนทีต้าเท่ากับ สามสำหรับทีต้ามากกว่า ศูนย์ องศาแต่น้อยกว่า เก้าสิบ องศานะคะ แล้ว cos ทีต้าบวก sin ทีต้ามีค่าเท่าไหร่นะคะ จากแทนทีต้าเท่ากับ สาม นะคะ ซึ่งก็จะเท่ากับ สาม ส่วน หนึ่ง นะคะ เราก็จะใช้สามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ เข้ามาช่วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมทีต้านะคะ แทนคือข้ามชิดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหาตรงนี้นะคะ ก็จะได้ x กำลังสองเท่ากับ สามกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองนะคะ เท่ากับ เก้า บวก หนึ่ง เท่ากับ สิบ นะคะ x ก็จะเท่ากับ รูทสิบนะคะ โจทย์กำหนดจตุภาคที่หนึ่งนะคะ เพราะนั้นค่า cos กับค่า sin เป็นบวกนะคะ cos ทีต้าบวก sin ทีต้าก็จะเท่ากับ cos คือชิดฉากนะคะ แล้วก็ sin คือข้ามฉากนะคะ เราก็จะได้หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่นะคะ เพราะนั้นคำตอบเป็นข้อนี้นะคะ